ทุกคน ฉันกำลังจะไปตัดผมสั้น สั้นแบบประมาณนี้เลย คือนิวเนี่ยต่อผมนะคะ มาได้ประมาณแบบเกือบปีแล้ว แล้วก็คือตอนนี้ปิดกล้องละครแล้วนะ คือในละครผมยาวไง ปิดกล้องละครแล้วก็เลยจะไปเอาผมต่อออก แล้วก็จะตัดสั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือผมยาวเท่านี้ใช่ไหม ผมจริงเราก็จะประมาณเท่านี้ นี่ อันนี้คือผมจริง แต่เราจะไปตัดให้มันแบบสั้นประมาณนี้นะคะ ตาม reference ของเราก็คือขึ้นภาพค่ะ ชึ้ง นี่เรื่องนี้นะคะ ก็คือนิวก็ผมสั้นมาบ่อยแล้วเนอะก็คืออาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ว่า เราก็ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเราจะไปตัดอะไม่รู้ทำไม โอเค เดี๋ยวตอนแรกนะคะ เราจะไปผมต่อออกก่อนที่มาสเตอร์ดีนนะคะ แล้วก็จะไปตัดผมที่คอนโด เราจะให้เพื่อนมาตัดผมให้ค่ะ มาดูกันว่าจะเปลี่ยนลุคแค่ไหน ตอนนี้ก็คือเอาผมต่อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ สั้นเลย ผมน้อย <laughs> รู้สึกผมน้อย
박변집에 찾아 가서 보복하겠 다고
นี่ เราก็จะต้องให้สั้นประมาณเท่านี้นะคะ
칼까지 휘 둘렀다.
ทางเปโดนะคะ ช่างประจำมาตัดให้ถึงคอนโดเลยจ้า
นี่ค่ะ
ผมอัน
เยอะมาก
<laughs> เกลียดเกลียด นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ สั้นไหม สั้นนะ คือบางคนบอกว่าจะไปร้านเราจะบอกว่าตัดสั้นประมาณไหนนะคะ ก็จะบอกว่ามันจะอยู่ช่วงแบบ เลยคางลงมาประมาณข้อเนี่ยประมาณเท่านี้ นะคะ ก็บอกร้านนี้เลย ก็จะได้ทรงแบบนี้ นิวก็จะชอบทัดหูข้างหนึ่งนะคะ ทัดหูข้างนี้ คอมเมนต์กันมานะคะ ว่าชอบนิวผมสั้นหรือผมยาวมากกว่ากันบางทีก็แบบ ไม่รู้ว่าอันไหนมันเข้ากับเรามากกว่า ทุกคนว่าไง คอมเมนต์นะ